นางสิริพร เกตคชา นางพรพัฒน์ ฐานัน นางอัชราพร เข็มเทอร์ นางสุชาดา ชาวบางพลี นางเรนู วิมาน นางจุฑามาศ หอมเนียน นางสนาน นุ่นสลิป นางดวงดาว ศรีจันทร์อ่อน ไปด้วยกัน นางสุพรรษา ทองมามุนี นางมาลิสา แห่งกี้ นางพิษลีมาเคอร์ นางสายฝน นางสุภาวดี นางสายฝนจันทเดช นางสาวชลิยาสอนฤทธิ์ นางสะอาดดอกลิ้นจี่ นางน้อย ลาศีนิยม นางทองศรีวงงาม นางเขมิกา พีเดอร์เซน นางลำไพเอ็นทวัน นางบรรจงชัยเมง นางนกแก้วสอนเม่น นางน้ำค้างวงสุตตา เข้ามารับได้เลย นางสมนึกมีพวง นางจรวยคันที โอ้ยลือที นางบังเอิญเบา